กลายเป็นกระแสข่าวที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากค่ะหลังจากที่นางเอกสาวคนดังอย่างจ้าวเหว่ยค่ะมีชื่อเข้าไปเอี่ยวกับกลุ่มทุนจีนเทาในการหลอกคนจีนด้วยกันเองไปทำงานในเมียนมาเสียอย่างนั้นค่ะโดยเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หนึ่งหกสาม เว็บไซต์สื่อจากจีนค่ะรายงานว่าสื่อของจีนได้มีการเปิดโปงว่าหลังจากที่ซิงซิงหรือว่าหวังซิงค่ะถูกหลอกให้ไปทำงานให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เมียนมาจนกลายเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจในสื่อสังคมออนไลน์ของจีนเป็นอย่างมากซึ่งเขาได้รับการช่วยเหลือออกมาได้ในที่สุดค่ะและนอกจากซิงซิงแล้วก็ยังมีนางแบบสาวที่ชื่อว่าหยางเจ๋อฉีที่ถูกหลอกเช่นเดียวกันแต่ว่าเธอนั้นยังไม่ได้รับการช่วยเหลือออกมาแต่อย่างใดค่ะและนอกจากนี้ก็ยังมีชาวจีนอีกอย่างน้อย ห้าสิบ คนที่ถูกหลอกและยังไม่ได้รับความช่วยเหลือเช่นเดียวกับนางแบบสาวค่ะซึ่งตามรายงานของสื่อจีนค่ะระบุว่าคนที่อยู่เบื้องหลังการลงทุนการดำเนินงานการหลอกลวงเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ที่กำลังถูกติดตามตัวและถูกจับกุมนั้นปรากฏว่ามีชื่อของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับนักแสดงสาวจ้าวเหว่ยซึ่งนั่นก็คือสามีเก่าของเธออย่างนายหวงยูหลงที่พบว่าเขานั้นเป็นญาติกับนายเสือจื้อเจียงมหาเศรษฐีจีนที่เคยถูกจับกุมในประเทศจีนในข้อหาเกี่ยวกับการพนันค่ะก่อนจะย้ายมาทำธุรกิจที่เมียนมาและมีส่วนเกี่ยวข้องกับแผนการฉ้อโกงโทรคมนาคมด้วยค่ะและเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะนายเสือผู้นี้ถูกจับกุมที่ประเทศไทยในข้อหาว่าเป็นผู้นำเครือข่ายหลอกลวงที่ฉ้อโกงเหยื่อ สามแสนสามหมื่น รายและตอนนี้เขายังถูกคุมขังอยู่ที่ประเทศไทยค่ะซึ่งนั่นค่ะทำให้มีข่าวลือหนักมากว่าจ้าวเหว่ยและสามีของเธอได้มีการลงทุนในกิจการผิดกฎหมายเหล่านี้ผ่านลูกพี่ลูกน้องของเธอค่ะและบางแหล่งข่าวก็อ้างด้วยค่ะว่าทั้งคู่นั้นคือผู้จัดการเครือข่ายหลอกลวงเนื่องจากว่ากิจการเหล่านี้เป็นกิจการที่เกิดขึ้นนอกประเทศจีนค่ะนอกจากนี้ค่ะยังมีรายงานว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาจ้าวเหว่ยและสามีของเธอได้มีการลงทุนหลายอย่างเช่นการผลิตภาพยนตร์การลงทุนในหุ้นแอลกอฮอล์โทรคมนาคมและการประกันภัยค่ะอย่างไรก็ตามค่ะทางด้านแฟนคลับของสาวจ้าวเหว่ยเองก็ได้ออกมาปกป้องเธอโดยกล่าวว่าการลงทุนในเมียนมานั้นเป็นการกระทำของนายหวงแต่เพียงผู้เดียวไม่เกี่ยวกับเธอค่ะและซึ่งต่อมาค่ะก็มีรายงานว่าโพสต์ของเธอที่มีการโพสต์ถึงธุรกิจในเมียนมาบนโซเชียลมีเดียก่อนหน้านี้ก็ถูกทยอยลบออกไปแล้วอย่างเงียบๆค่ะและเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะจ้าวเหว่ยก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการบนเว่ยป๋อว่าเธอนั้นได้หย่าร้างกับนายหวงไปแล้วเมื่อหลายปีก่อนค่ะทั้งนี้ค่ะยังมีรายงานจากสื่อจีนด้วยว่านายหวงผู้นี้ค่ะยังเคยได้รับการยกย่องให้เป็นผู้ประกอบการธุรกิจชั้นนำแต่ทว่าไม่กี่ปีต่อมาค่ะเขากลับถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมฉ้อโกงและยังต้องเผชิญกับคดีที่มีการเรียกร้องเงินชดเชย สามแสน ดอลลาร์ฮ่องกงค่ะซึ่งจากปัญหาทางการเงินนี้เป็นเหตุให้เชื่อได้ว่าเป็นเหตุผลที่นำไปสู่การหย่าร้างค่ะติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN